คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก สายที่แปดครับคุณบอลครับคุณบอลกินไม่อิ่ม คุณบอลเคยมาเล่าเรื่องจำเป็นต้องอยู่เมื่อปีที่แล้วครับเรื่องนี้มีรุ่นน้องมาเล่าให้กับคุณบอลฟัง ตอนไปเจอบางอย่างตามติดทำให้เจอเรื่องชวนหลอนเรื่องนี้ครับเหตุการณ์ในย้อนกลับไปเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว บุญศิญามาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่แปดกับสายของคุณบอลกินไม่อิ่มกันเลยครับสวัสดีครับคุณบอล
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
ตอนนี้อิ่มหรือยังฮะ
โอ้นอนอิ่มเลยครับตอนนี้
อือหือฉ่ำๆเลยสิ แสดงว่าเพิ่งตื่นเลยสิ
ใช่ครับ โอ้กำลังกำลังงวงเงียงวงเงียอยู่เลยครับ
<laughs> พรุ่งนี้ทำงานไหมครับ
เอ่อ เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ครับตอนนี้ที่หายหายไปเพราะว่าไปยุ่งกับอ่าทำร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็ทำร้านนั่งชิลกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือพรุ่งนี้เปิดไหมเนี่ย
เปิดครับต้องเปิดพรุ่งนี้วันทำเงิน
เปิด อ่ะใช่สิใช่สิพรุ่งนี้วันอาทิตย์วันศาสตร์จีน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออเปิดแถวไหนอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะ
ได้ครับได้ครับ
เอ อนะครับคุณบอลกินไม่อิ่ม เราคุยกันเรื่องล่าสุดก็คือจำเป็นต้องอยู่เมื่อปีที่แล้วนู่นเลย
ใช่ครับ
เออเรื่องนี้มาพร้อมกับเรื่องที่รุ่นน้องของคุณบอลมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเขาไปเจอบางอย่างตามติดจนเป็นที่มาของเรื่องนี้
ใช่ครับ
บุญศิญาคือยังไงครับเรื่องนี้
เอ่อต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำให้รุ่นน้องผมเนี่ยถึงกับยังต้องเปิดไฟนอนอยู่ถึงทุกวันนี้
โอ้ครับ
แล้วก็ จน มีอาการซึมเศร้าได้รับต้องเข้ารับการรักษาทางจิตเวช
ครับโอ้โห
ด้วย ครับใช่ใช่ใช่ ย้อนไปเมื่อเจ็ดปีที่แล้วครับเรื่องนี้เป็นเรื่องของน้องแม็ก
ครับ
แม็กเนี่ยเป็นนิสิตจบใหม่ครับก็ มีชีวิตทุกอย่างปกติ
อืม
ปกติมากๆเลยครับก็คือจบปุ๊บได้งานทำเป็นเอ่อที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
ครับ
เช้าทำงานเย็นเลิกงานกลับบ้าน ออกสังสรรค์กับเพื่อนบ้าง กลับถึงบ้านไหว้พระสวดมนต์นอนปกติทุกอย่าง
ครับ
จน วันนั้นเป็นคืนวันเสาร์แล้วก็มันเป็นเช้าเอ่อจะเข้าวันอาทิตย์เนี่ยแหละครับก็
อืม
กะว่าเฮ้ยพรุ่งนี้ตื่นสายได้พักผ่อนได้ไปนั่งชิลก็ไปนั่งชิลกับเพื่อนแฮงเอาท์กับเพื่อน ก็จนประมาณสักห้าทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยแหละฮะกลับบ้านก็อาบน้ำสวดมนต์อะไรเรียบร้อย
อืม
จะนอนละ พี่สาวมาเคาะห้องก๊อกก๊อกก๊อก
ครับ
อ่าผมก็เปิดเอ่อผมขออนุญาตเอาตัวผมเป็นเป็นแม็กแล้วกันนะครับจะได้ฟังง่ายๆตัวผมก็เลยไปเปิดประตูแล้วก็
ได้ครับ ได้ครับ
ชะโงกหน้าออกไปพี่สาวบอกว่าเฮ้ยแกฉันขอนอนด้วยสิแอร์ที่ห้องฉันมันเสียพรุ่งนี้เดี๋ยวจะให้ช่างเข้ามาดูอะไรเงี้ยครับ
อืม
ผมก็บอกอ๋อได้ได้เจ้เข้ามาสิอะไรเงี้ยแต่เตียงผมมันเป็นเตียงเตียงที่มันเตียงเล็ก
ครับ
สำหรับนอนคนเดียวพี่สาวผมบอกว่าเออแกนอนเตียงแกไปเถอะเดี๋ยวฉันจะปูผ้านอนข้างล่างอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ไม่ได้มีอะไรก็นอนจนเช้าจนสายแหละครับทีเนี้ยเหมือนมีเสียงเคาะประตูก็ก็ก็พ่อมาเคาะประตูนะฮะได้ยินเสียงเป็นพ่อตะโกนว่าเฮ้ยปิดแอร์ได้แล้วสายแล้วอะไรเงี้ยครับผมจากนอนตะแคงก็ขยับมานอนหันมานอนหงาย
ครับ อืม
พอหันนอนหงายปุ๊บเนี่ยมันเหมือนเราติดอยู่ในภวังค์แบบจะหลับจะตื่นจะหลับจะตื่นกึ่งหลับกึ่งตื่นประมาณเนี้ยครับ
ครับ ครับ
พอหลังจากนั้นเนี่ยเหมือนตัวมันแข็งทื่อไปเหมือนเราโดนผีอำอะครับ
อืม
อยู่ดีๆเนี่ยลูกบิดห้องผมเนี่ยมันหมุนเองแก๊ก
ครับ
แล้วประตูมันค่อยๆเปิดออกไปแอ๊ะออกไปพอบานประตูเปิดออกไปจนสุดแล้วเนี่ยผมเห็นเป็นลักษณะของผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม ครับ
ตัวสูงชะลูดเลยครับตัวสูงมากสูงเลยประตูวงกบประตูไปอีก
อืมอืม ครับ
สุดขอบประตูวงกบเนี่ยเห็นแค่หัวไหล่ก็คือตัวโอ้โหทำไมสูงขนาดนั้นเนี่ยแต่
อืม อืม
ผมมาคิดในใจแล้วผีหลอกกูแน่เลยเอาจะเอาและเล่นเล่นฉันและอะไรเงี้ย
ครับ
พอทีนี้เนี่ยผมก็พยายามหลีตามองด้วยความกลัวนะครับเพราะว่าไม่เคยเจอจะจะจังๆอย่างนี้เลย
อืม
คือคนเราเนี่ยถ้าตัวสูงขนาดนั้นเนี่ยในความคิดของผมนะมันต้องก้มตัวลงมาเพื่อที่จะลอดลอดวงกบประตูเข้ามา
ครับ
แต่วิธีที่เขาทำคือไม่ใช่แบบนั้นครับเขาเอาหัวเขาเนี่ยแนบกับหัวไหล่คือหัวชิดกับหัวไหล่แล้วก็กระเถิบกระเถิบกระเถิบเข้ามา
อา อา
แล้วพอพ้นประตูเขาก็โยกหัวกลับขึ้นไป
อา
ตัวสูงมาก
ครับ
ผมนี่ได้แต่หลีตาแต่มันมันทำอะไรไม่ได้ตอนนั้นนะฮะคือใจนี่เต้นตุ๊บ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 ละ
ครับ
ใจจะทะลุออกมาละผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาเห็นผมเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาเดินตรงดิ่งมาที่ผมเลยเดินข้ามพี่สาวผมมาเดินเดินเดินข้ามพี่สาวผมมา
อา อา ครับ
มาถึงขอบเตียงผมปุ๊บเขานั่งลงนั่งลงเสร็จปุ๊บเนี่ยผมไม่รู้ว่านั่งคุกเข่าหรือนั่งยองๆหรืออะไรนะครับแต่รู้ว่านั่งลงแต่ขนาดนั่งลงแล้วยังสูงมาก
อืม ครับ
เขาเอามือของเขาเนี่ยมาจับที่ที่แขนผมนะฮะ
อืม
มือนี่ยาวมาก
ครับ
ใส่แหวนขนาดหัวแหวนเนี่ยเป็นมันจะเป็นเม็ดสีแดงๆนะครับเหมือนเม็ดพลอยครับเป็นแหวนทองผมจำได้เลยเป็นแหวนทองคำแล้วก็มีเป็นเม็ดพลอยตรงนิ้วนางด้านซ้าย
อืม อืม
เม็ดใหญ่ขนาดเท่าเม็ดลูกอมฮอนนะครับ
ครับ
เขาเอามือจับผมเสร็จตอนนั้นคือผมจะช็อกแล้วตอนนั้นกลัวมาก
อืม
เขาบอกกับผมมาว่า เจอสักทีนะ
ครับ
จำเราได้ไหม เราชื่อบุญศิยาพอก็สิ้นเขาบุญศิยาเท่านั้นนะผมสติแตกผมลุกพรวดขึ้นมา
เออ เออ
ผมผลักหน้าต่างออกผมกระโดดออกหน้าต่าง
เฮ้ย
วิ่ง เพราะหน้าต่างเอ่อข้างๆเนี่ยมันเป็นโรงจอดรถมันจะมีหลังคาอยู่ผมก็กระโดดออกมา
ครับ
ผมก็คล้อยหลังไปพี่สาวผมกระโดดตามออกมา
ครับ
ก็พากันปีนเอะอะกันอยู่ปีนลงมาก็เหมือนคุยกันว่าเจ๊เห็นไหม
เออ
พี่สาวบอก เห็นสิก็เดินข้ามตัวกูไปเลย
ครับ อืม
เห็นทุกอย่างตั้งแต่เปิดเออตั้งแต่เดินเข้ามาเห็นทุกอย่างหมดเขาก็โอ้โหเอะอะกันอยู่ข้างล่าง
ครับ
จนพ่อกับแม่เนี่ยเดินออกมาเหมือนได้ยินเสียงคนโวยวายนะ ทีเนี้ยก็เดินออกมามาตรงโรงจอดรถผมกับพี่สาวก็ยืนกำลังคุยกันอยู่เนี่ย พ่อกับแม่ก็บอกอ้าวไปอยู่นี่ได้ไงอะอะไรเงี้ย
อืม
ตัวผมก็เลยบอกเล่าเล่าทุกอย่างให้พ่อกับแม่ฟัง
ครับ
แม่ผมบอกว่า มึงอะกินเหล้าเยอะ
อืม
ประสาทหลอน ไปขึ้นบ้าน บ้าบ้าใหญ่แล้วอะไรเงี้ย ผมก็ งงเลยทีนี้ผมก็อะไร
ครับ
ป่ะเดี๋ยวพ่อพาขึ้นไปส่งพอขึ้นไปส่งเสร็จปุ๊บประตูห้องมันก็เปิดอยู่
อืม
ผมก็ว่าเนี่ยเห็นไหมประตูห้องมันเปิดเอง พ่อผมก็ยืนมองอยู่แป๊บหนึ่งแล้วเขาก็ตบไหล่ผมบอกว่า
อืม
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกลูกนี่บ้านเรา เออผมก็เออว่ะบ้านเรา จะมันคงไม่มีอะไรหรอกมั้งอะไรเงี้ย
อืมอืม
พอ ผมก็กล้าๆกลัวๆยังไม่กล้าเข้าห้องพ่อก็ชะโงกหน้าเข้าไปดูอีกมันก็บอกแล้วเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรลูก
ครับ
อะ อาบน้ำอาบท่า ผมก็อาบน้ำอาบท่าอะไรเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นผมก็ใช้ชีวิตปกติครับ
อืม
แต่มัน ไม่ปกติละ ต่อจากนี้ไปมัน
ครับ
คือสิ่งที่หลังจากเนี้ย เหมือนเขาเนี่ยเจอผมละ
ครับ
ใน หลังจากนั้นเนี่ยประมาณอาทิตย์กว่าๆเนี่ย
อา
ช่วงเวลาที่เขาจะมาเนี่ยอย่างคืนแรกเลยที่เขามาเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาตีสองถึงตีสามอยู่ราวๆนี้ครับ
ครับ
คืนแรกเนี่ย ที่ผมได้ยินนะครับผมจะ ผมก็เป็นอะไรก็ไม่รู้ชอบตื่นขึ้นมาช่วงเวลานี้เหลือเกิน
อืม
ผมได้ยินเสียงฟึบ อยู่ตรงใกล้ๆที่นอนผมเนี่ย
ครับ
ผมก็หลีตาดู ผู้หญิงคนเนี้ย เขากำลังยืน ยืนเปิดผ้าม่านมองบ้านข้างๆอยู่
อืม
ผมก็เฮ้ย ใครวะ
ครับ
ผู้หญิงคนเดิมหรือเปล่า ก็พยายามหลีตามองนะครับ เขาเปิดมองอยู่นานเลยมองบ้านหลังโน้นมองบ้านหลังนี้เหมือนชักเขาใช้ชีวิตประจำวันของเขาไปเลย
อืม ครับ ครับ
พอทีเนี้ยเขาหันมาเขาเขาเหมือนเขาเขาตกใจว่าผมอยู่ผมผมมองเขาอยู่เงี้ยเขาปิดผ้าม่านเสร็จปุ๊บเขา
อืม
เคลื่อนตัวเข้า อ่าฝาฝาผนังบ้านแล้วหายไปในความมืด
ครับ
นั่นคือนั่นคือครั้งที่สองที่เจอเขา
อืม
เขาจะมาอยู่อย่างเงี้ยมันจะมีเหตุการณ์หลายๆอย่างบางทีผมก็จำไม่ได้ แต่ที่จำได้ได้ก็คือ วันนั้นนอนอยู่
อืม
เว้นมาจากวันนั้นประมาณสองสามวัน
ครับ
นอนอยู่ เสียงมันมาอีกแล้วผมก็รู้ตัวอีกแล้วว่ามันมีเสียงอยู่ใกล้ๆผมจะมีโต๊ะเครื่องแป้งอยู่ตรงใกล้ๆเตียง ได้ยินเสียงฟืบ
อา
ฟืบ ฟืบ ผมก็หลีตาดูเหมือนเดิม วันนี้มาชุดใหม่เออวันนี้มาชุดใหม่แฮะ
อืม
แต่ชุดเขาจะเปลี่ยนตลอดเลยนะพี่แจ๊ค
ครับ
เขาจะเหมือนเอ่อคนใส่เสื้อคอกระเช้าที่มันเป็นชุดเรียบร้อยเรียบร้อยของผู้หญิงสมัยก่อนนะครับ
อา ครับ
แล้วก็จะใส่เป็นเอ่อกระโปรงยาวๆ แล้วก็จะมีไอ้สร้อยสะพายเบี่ยงที่มันเป็นลายพุทธซ้อนนะครับที่เป็นทองเป็นเงินเป็นนาคอะไรเงี้ยฮะ
อืม
เขาจะเปลี่ยนมาตลอดวันนั้นเขามานั่งหวีผมอยู่โต๊ะเครื่องแป้ง
อา
มันนั่งหวีค่อยๆหวีสางผมหวีผมของเขาไปเรื่อยๆผมก็หลีตามองอีก
อา
แต่พอเขาทุกครั้งที่เขารู้ว่าผมเนี่ยเห็นเขาละเขาจะไม่กวนผมนะ
ครับ
เขาจะ เขาจะ ลุกขึ้นแล้วก็เคลื่อนตัวเขาไม่ใช้การเดินนะครับใช้การเคลื่อนตัวเข้า
อืม อืมอืม
แล้วก็หายไปในความมืด
ครับ
ทีเนี้ยผมเริ่มนอนนอนจะนอนไม่หลับแล้วทีเนี้ย
อา
มันเหมือนร่างกายมันจำแล้วผมก็เป็นเหมือนโรคจิตนะครับเวลา ตีสองตีสามเนี่ยจะต้องตื่นมาเพื่อคืนนี้เขาจะมาไหมวะ
ครับ
และทีนี้เนี่ยผมเริ่มพักผ่อนน้อยทำงานเริ่มเครียดเริ่มผอมเริ่มอะไรละเริ่มเครียดละ ก็เลยเริ่มไปปรึกษาเพื่อน เพื่อนก็บอกว่า เอ่อไปปรึกษาถามว่าต้องต้องทำยังไงดีอะไรเงี้ยเราเจออย่างนี้ขึ้นมาแล้วเรานอนไม่หลับทีเนี้ยเราก็ต้องเปิดมาเปิดไฟนอน
อา ครับ
พอเปิดไฟนอนก็เจอปิดไฟนอนก็เจอ
อืม
ทำยังไงถึงจะไม่เจอเขา
อา
เพื่อนก็ แนะนำบอกเฮ้ยไปหาหมอไหม
อา
เอ่อเพราะตอนนั้นผมมีอาการซึมเศร้าแล้วเป็นเป็นแพนิคเป็นซึมเศร้าเป็นอะไรไปละ
ครับ
ก็เริ่มมีความเครียดกับเพื่อนก็พาไปไปไป รับการรักษาแล้วก็ได้ยามากินต้องเติมยาตลอด
อืม
พอช่วงนั้นได้กินยามันก็เริ่มจะดีขึ้นหน่อยหนึ่งครับ
อืม
มันก็นอนได้แต่ว่า พอช่วงยาหมดเมื่อไหร่เนี่ยเอาละยังคืนนั้นนอน เขาจะเดินมาเวลาเดิมครับเขาเดินเหมือนเดินเดินจัดของจัดอะไรอะครับจัดตู้จัดอะไรดูผมก็เหมือน
อืม ครับ
เหมือนทีเนี้ยเรามานั่งคิดแล้วว่า บ้าหรือเปล่าเราบ้าไปแล้วหรือเนี่ย
อืมอืม
เราหลอนหรือเราบ้าหรืออะไรของเราเนี่ย ทำไมต้องเห็นเห็นประจำเลยบางทีก็ มานวดขานวดเท้าให้มั่งอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ซึ่งผมคิดว่ามันคงไม่ปกติแล้วอะ
อา
ผมก็เลยเลือกที่จะ ไม่เข้าบ้านที่นี่
ครับ
ไปขอนอนคอนโดแฟน ช่วงนั้นผมผมคบกับกับแฟนคนเก่าอยู่ พอไปนอนคอนโดแฟนเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเราอยู่ได้นะไปนอนเป็นเดือนละ
อืม
จน เอ่อประมาณเดือนกว่าเนี่ยคืนนั้นเนี่ยพ่อเนี่ย ช่วงเย็นๆพ่อโทรมาบอกว่าเฮ้ย
อืม
แม็กเดี๋ยวมากินข้าวที่บ้านเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวทำอะไรกินกันไม่ไม่ได้กินข้าวด้วยกันนานละอะไรเงี้ย
ครับ
ผมก็พาแฟนกินที่บ้าน ก็กินเอ่อจนเสร็จสรรพเรียบร้อยครับทีเนี้ยพ่อก็บอกว่าเฮ้ยนอนบ้านสักคืนดิไม่ได้นอนบ้านเป็นเดือนละอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็มองหน้ากันกับแฟน นอนกับแฟนสองคนอ่ะน่าจะได้นะอะไรเงี้ย
อืมอืม
น่าจะได้ ก็ เอ่อ ปูผ้านอนกันข้างข้างบนนั่นแหละนอนในห้องนะครับ พอทีนี้เนี่ยนอนได้ดึกแค่ไหนไม่รู้ละตอนนั้น อยู่ดีๆแฟนผม แบบ ตกใจร้องลั่นแล้วก็วิ่งเปิดประตูลงไปข้างล่างผมก็วิ่งลงตามลงมา
ครับ อืม
ผมก็ตบไหล่พยายามตบไหล่ครับประคองสติแฟนถามว่า เจงเป็นอะไรเจงเป็นอะไรแฟนผมพอเขาได้สติเขาก็บอกว่า ตอนที่นอนอยู่เนี่ย
ครับ
เอ่อ เขามีความรู้สึกว่าด้านข้างข้างขวาเขาเนี่ย มัน ที่นอนมันขยับขยับทีเนี้ย
อืม
เขาก็เลยหลีดเอ่อลืมตาขึ้นมามอง เขาเจอลักษณะของผู้หญิงตัวสูงยาวมากเลยนอนตะแคงแล้วเอามือค้ำหัวอยู่เอามือแบบเท้าหัวเพื่อที่จะนอนนอนมองดูแฟนผมด้วยสายตาที่ไม่พอใจครับ
อืม ครับ
พอทีเนี้ยหลังจากนั้นเราก็ต้องได้ กลับคอนโดในคืนนั้นเลย
อืม
ผมรู้สึกยิ่งไม่โอเคเข้าไปใหญ่เพราะทีเนี้ยมันไม่ใช่ตัวเราที่เราเครียดเราอะไรละ
ครับ
มันกลายเป็นว่ามันคือเรื่องที่คนอื่นเริ่มเจอละอะไรเงี้ยอย่างพี่สาวผมเขาก็จะมีเจอบ้างอยู่เขาล้างจานอยู่เขาก็มีเจอมั่งอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม ครับ
จนผมรู้สึกว่าผมอะไม่ไหวละ ทำไงดีทำไงดีอะไรเงี้ยก็ถามเพื่อนคนนั้นคนนี้ พอวันนั้นน่ะจะไปไหว้พระ
อืม
ที่วัดวัดหนึ่ง เพื่อนก็บอกเฮ้ยตรงข้ามวัดอ่ะมีแม่ชีอยู่ท่านหนึ่งท่านดูดวงแม่นมากเลย
ครับ
ลองไปดูสิผมก็ เออว่ะดูดวงเหรอวะ ดูดวงก็ดูดวงได้ ไปทีเนี้ยอ่า ไปถึงวัดผมก็ทำบุญเสร็จปุ๊บ แม่ชีอยู่ตรงข้ามวัดผมก็ไปตรงข้ามวัด
อืม
พอไปถึงเนี่ยแม่ชีก็นั่ง ดูดวงให้คนคนอื่นเขาอยู่นะฮะ จนพอถึงคิวผมเนี่ย เอ่อ แม่ชีก็บอกว่ามาขึ้นมาขึ้นมาทั้งหมดนั่นแหละขึ้นมาทั้งหมดนั่นแหละก็บอกว่าขึ้นมาทั้งหมดนั่นแหละ
อ่า อืม
พอขึ้นมานั่งเสร็จปุ๊บเนี่ยแม่ชีก็มองหน้าผมกับแฟน ก็แล้วก็ถามว่า มีอะไรปิดบังกันหรือเปล่า
อืม
เอ่อแม่ชีพูดหมดได้ไหมอะไรเงี้ยผมก็บอกได้ได้ครับได้ครับดูคนเดียวใช่ไหม
อืม
ดูผมคนเดียวนะอะไรเงี้ยผมก็บอกอ๋อใช่ใช่ใช่ แล้วก็ หลังจากนั้นนะแม่ชีก็มองไปด้านหลังผม
ครับ
มองผ่านผมไปเขาก็มองแล้วเขาก็หันมาที่ผมอีกรอบหนึ่งเขาบอกว่า เขาหาจนเจอแล้วนะอะไรเงี้ย
อา อา
เขาหาเธอเจอละ ผมก็นั่งอยู่ที่เนี้ยก็ไม่ได้ว่าอะไรแม่ชีก็ มองไปข้างหลังแล้วก็บอกว่าอ่ะเธอเล่ามา
ครับ
ซึ่งไม่ได้บอกให้ผมเล่านะ
เล่าให้ให้บางสิ่งบางอย่างข้างหลังเล่า
ให้ ให้บางสิ่งบางอย่างข้างหลังเล่า
อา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 
แม่ชีก็นั่งฟังอยู่พักหนึ่งครับ
อา อา
จับใจความได้ประมาณว่า เธอ ชื่อบุญศิญา
ครับ
ตัวผมเนี่ย อดีตชาติเนี่ย เป็นคล้ายๆเป็นทหาร
อืม
เป็นทหารคนหนึ่ง ที่อยู่กับเอ่อถ้าเปรียบก็คืออยู่บ้านบ้านบ้านผู้ใหญ่นายผู้ใหญ่อะไรเงี้ยนายทหารชั้นผู้ใหญ่
อาอา อา
แต่ผมอะเป็นนายทหารระดับล่าง
ครับ
ผมเนี่ยเป็นเป็นทหารรับใช้ของของพ่อของบุญศิญา
อา
ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ เรายังหนุ่มอยู่และเขาก็ยังสาวเราก็เหมือน แอบแอบคบหากันครับมีความรักใคร่ชอบคอกัน
ครับ ครับ
แอบคบหากันไปมาหาสู่กัน
อา
อย่างลับๆจนวันหนึ่งเนี่ย พ่อจับได้พ่อรู้ขึ้นมาพ่อโกรธมาก
อา
พ่อสั่งขังบุตรยาไว้
ครับ
และสั่งให้ผมเนี่ยย้ายไปอยู่ชายแดน
อืม
พอบุญศิยารู้เขาก็ให้คนเนี่ยตาออกตามหา หายังไงก็หาไม่เจอจน
อืม
วาระสุดท้ายของบุญศิยาก็เสียชีวิตไปโดยที่ เขายังเขายังตามหาผมอยู่
อาอาอา
เขาก็บอกกับแม่ชีว่า เขาตามหาผมมานานมาก
ครับ
จนมาเจอ และตอนนี้เขาก็จะยังไม่ยอมให้ผู้หญิงคนไหนเนี่ย ต้องได้มามาอยู่กับผมเพราะเขาไม่เชื่อเลยไม่เชื่อเหลือเกินว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนที่รักผมได้เท่าเขาอีกแล้ว
อืม อืมอืม
แล้ววันหนึ่งเขาก็จะ ถึงเวลาเขาก็จะไปเอง แม่ชีหยิบกระดาษ จดโน้ต กระดาษเล็กๆครับจด
ครับ
แล้วก็พับๆแล้วให้ผมแบมือเขาก็ยัดใส่มือผมแล้วบอกว่า ถึงบ้านแล้วค่อยเปิดดูนะลูก
อา อา
ผมก็ ถึงบ้านแล้วก็เปิดดู ในข้อความเนี่ยเขียนไว้ว่าวันที่สิบหกเดือนเดือนหนึ่งในปีหนึ่งแล้วกันฮะ
อา
เขา จะมาลา
ครับ
ผมก็ไม่สนใจผมก็อ่ะ ใส่เก๊ะไว้ จน หลังจากนั้นเนี่ยพอหลังจากนั้นเนี่ยผมกับแฟนเนี่ยเริ่มมีปัญหาทะเลาะกันจนได้เลิกลากันไปจริงๆ
อืม อืม
แล้วก็สุดท้ายผมก็ต้องได้ย้ายกลับมานอนที่บ้าน
ครับ
แต่จุดที่ทำให้ผมช็อกอีกรอบนึงก็คือพอกลับไปอยู่บ้านเนี่ย คืนนั้น
อืม
คืนแรกที่กลับมานอนอยู่บ้านเนี่ย
<clears throat>
เหมือนเดิมครับเวลาเดิมเลยผมได้ยินเสียงเหมือนคนซุบซิบซุบซิบซุบซิบอยู่
ครับ
ใกล้ๆตัวผม ในห้องผมเนี่ยมันจะมีโต๊ะหมู่บูชาอยู่ผมเป็นคนไหว้พระสวดมนต์
อา
คืนนั้นผมได้ยินเสียงซุบซิบซุบซิบข้างๆหู ผมก็ลืมตาตื่นมา พี่แจ็คผมตกใจมากเลยเขานั่งสวดมนต์อยู่ตรง
อา อา
โต๊ะ
ครับ
ไอ้โต๊ะหิ้งพระผม สวดมนต์เป็นเรื่องเป็นราวเลยพี่แบบ เฮ้ย นึกว่าผีจะกลัวพระผีไม่กลัวพระผีสวดมนต์ด้วย พอเสร็จปุ๊บ
อืม
ผมก็ร้องเฮ้ยขึ้นมาเหมือนเขาเห็นผมร้องเฮ้ยปุ๊บเขาก็หันมาแล้วปุ๊บเขาก็ลุกแล้วก็ถอยหลังไป
ครับ
หายไปในความมืดเหมือนเดิม
อืม
ทีนี้เนี่ย พอหลังจากคืนนั้นเนี่ย ผมก็ไปเจอเขา นานมาก
ครับ
เหมือนเขาหายไปนานมาก จน วันที่สิบหกเดือนนั้นๆที่แม่ชีเคยเขียนไว้ครับ
อืม
เวลาเป็นช่วงประมาณ เก้าโมงแล้วแหละเก้าโมงสิบโมงเหมือนวันแรกที่ผมเจอเขาอะครับ
ครับ
ผมนอนตะแคงหันหน้าเข้าฝา
อืม
แล้ว พักหนึ่งครับตอนผมมีความรู้สึกแล้วแหละตอนนั้นน่ะ
อ้อ
มีความรู้สึกว่าที่นอนมันยวบลง
ครับ
แล้วมีมือของผู้หญิงอะ เอื้อมมากอดผมจากด้านหลัง
อืม
แล้วเขาร้องไห้ร้องแบบเบาๆนะฮะ ร้อง เหมือนร้องแบบรู้รู้สึกเสียใจอะไรเงี้ย
ครับ
ร้องอยู่พักใหญ่ตอนนั้นผมไม่รู้สึกกลัวเขาแล้วนะผมรู้สึกว่า ไอเสียงร้องไห้เนี่ยทำให้ผมสงสารเขา
อืม
มันรู้สึกแบบแปลกๆอะไรเงี้ยไม่เคยเจอมาก่อน
ครับ
เขาร้องอยู่พักหนึ่งครับ จน เขาพูดมาคำหนึ่ง ถึงเวลาของเราแล้วนะ
อา
เราต้องไปแล้วนะ
อา
อย่าลืมเรานะ เราชื่อบุญศิญา
ครับ
และความรู้สึกก็หายไปเลย
อา
และนั่นคือครั้งสุดท้ายของ บุญศิญาที่ผมได้รับรู้จากเขา
อา
ครับเนี่ยแหละครับเรื่องราวของบุญศิญา
อืม ซึ่ง
ครับ
เรื่องพวกเนี้ย มันก็มี มีการนำมาเล่านำมาพูดถึง ใน ในการเล่าเรื่องผีในการเล่าเรื่องลี้ลับอยู่หลายครั้งเหมือนกัน เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เรากำลังฟังเรื่องของคนที่เหมือนกับจิตเขาอ่ะมีความ
ครับ
มีความผูกพัน มันคือจิตสุดท้ายของเขาใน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 ตอนนู้นที่เขา
ครับ
กำลังตามหาคนคนนี้อยู่ จนกระทั่งวาระสุดท้ายของเขา
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นความผูก จิตที่มันผูกอยู่กับการหาแบบเนี้ย แล้วเขาก็ใช้เวลานานขนาดไหนไม่รู้จนกระทั่งเขาหาคุณแม็กเจอ
ครับ ใช่ครับ
ถูกป่ะ แต่เท่าที่ฟังดูทั้งหมดอ่ะ มันก็จะมีอยู่อันหนึ่งที่แบบทำไมเขาต้องตัวสูง
นั่นแหละสิผมงงมากครับ
เออ ถ้าตัวสูงเนี่ย ผมจะนึกถึงทุกคนนึกถึงยังไง เราจะไม่นึกถึงคนปกติธรรมดานะ ไม่นึกถึงดวงวิญญาณธรรมดานะ
เนี่ยครับ
ใช่ป่ะ เหมือนแบบอ่ะถ้าผมจะพูดแบบว่าตัวสูงก็ต้องนึกนึกนึกถึงเปรต
ใช่ครับสูงชะลูดขนาดนั้น
เออ เออทำไมเขาต้องอยู่ในในรูปลักษณ์ลักษณะแบบนั้นไงแสดงว่า
ฮะ
เขาอาจจะจบชีวิตลงในแบบที่ไม่ดี เช่น ฆ่าตัวตาย
ก็เป็นได้ครับ
ก็เพราะเขาถูกขังถูกป่ะ
ครับใช่ครับ
อ่าเขาถูกขังในสมัยก่อนในสมัยนั้นเนี่ยผมว่าด้วยความที่ใจเขาอยากจะตามหา ตามหาคนที่เขารักอ่ะเขาอาจจะหนีออกมา
ใช่
เพื่อให้คนไปตามหาแล้วโดนจับได้โดนจับเข้าไปขังใหม่ก็อาจจะฆ่าตัวตายผลสุดท้ายคือไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนก็แล้วแต่ถ้าเราฆ่าตัวตายมันก็คือความเชื่อว่าเป็นบาปบาปอย่างมหันต์ผลสุดท้ายต้องกลายเป็นเปรต
ใช่ครับ
กลายเป็นการทรมานไม่รู้กี่ชาติต่อกี่ชาติกว่าจะหมดเวรหมดกรรมได้อะ
ใช่
เออจะใช้คำว่าเขาบอกคนโบราณตัวสูงอันนี้มันสูงมากกว่าปกติธรรมดาเขาใช้คำว่าสูงชะลูดนะ
สูงชะลูดเลยครับ
เออเอออย่างที่คุณแม็กเขาบอกคือมันสูงชะลูดสูงกว่าคนโบราณแน่นอน
ขนาดเอ่อเลยวงกบประตูไปอะครับสูงมาก
อืม โอ้โหสูงไปจะบอกว่าคนโบราณจะสูงขนาดนั้นก็คงจะ ไม่ขนาดนั้นหรอกเต็มที่ผมให้ไม่เกินสองสองเมตรกว่าแบบใหญ่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยถูกป่ะ
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ
เออแต่นั่นคือน่าจะสูงแบบทะลุสามเมตร สี่เมตรเราก็ไม่รู้ไง
ไม่แน่ใจครับครับ
เออเออเออนะครับอ่ะนั่นคือเรื่องราวของ ของเพื่อนคนเนี้ยที่เขามาเล่าให้กับ คุณบอลฟังแล้วคุณบอลก็มาเล่าในแทนตัวเองไปเลย จะได้เข้าใจง่าย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออนะครับเรื่องของบุญศิญานะครับผมว่าเรื่องของการ ทำบาปข้ามภพข้ามชาติหรือใดๆก็แล้วแต่ที่มันเป็น เป็นการสร้างสร้างบ่วงอะไรบางอย่างเนี่ยผมว่ามันก็เป็นทุกข์เหมือนกันนะบางทีอ่ะ
ใช่ครับ
ฟังแล้วเหมือนจะดีนะแต่ผลสุดท้ายมันก็เป็นทุกข์อ่ะกว่าจะหาเจอกันกว่าจะเจอกันเรียกคำว่าเจ้ากรรมนายเวรได้เนี่ยมันก็ ไม่รู้ว่าใช้เวลาขนาดไหนก็ไม่รู้
น่าใช่ครับ
เออนะครับโอเคคุณบอลนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดอ่ะก่อนที่จะ ลาจากกันไปป้ายยาร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรซะหน่อยสิ
อ๋อครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีปครับผม
อืม อ่า
เอ่อใกล้แยกบางสีทองนะครับก่อนถึงแมคโครนครอินทร์ครับ
นครอินทร์
แล้วก็ช่วงเย็น
อืม
นะครับนครอินทร์แล้วก็จะมีช่วงเย็นจะเป็นมีร้านนั่งชิลอยู่เส้นเลี่ยงเมืองนนท์นะครับชื่อร้านชงเพลินครับผม
อืม ร้านอะไรนะ
ชงเพลินครับ
ชงเพลิน
ใช่ครับ
อ่านั่งชงมุกกันเพลินเลย
ใช่ครับผม
อ่ะไปอุดหนุนกันได้นะนะครับทั้งก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีปอันนี้เป็นแฟรนไชส์
ครับ ใช่ เป็นชายครับใช่ครับ
อ่านะครับแล้วก็มีร้านชงเพลินนะ
ใช่ครับผม
อ่าใครอยู่แถวๆนั้นนครอินทร์นนทบุรีเส้นนั้นไปอุดหนุนกันได้
ครับผม ได้ครับพี่ครับ
โอเคโอเคขอบคุณมากๆเลยนะคุณบอลนะ
ครับขอบคุณครับพี่แจ็คครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับสนับสนุนโดยกังนำคลินิกอันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก